ที่จบบริหารมานะครับ เอกการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เห็นแค่นี้เป็นหนังสือของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช <laughs> เยอะมากหนังสือหนาเท่านี้เห็นไหมเห็นไหมนี่พี่จดไว้ หนังสือหนาเท่านี้ วิชาหนึ่งมี2เล่ม นี่เล่มที่2ให้ดูหนังสือ เราอธิบายกันยังไงวิชานี้วันเดียวคงไม่หมดแน่นอน เดือนหนึ่งไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเลยอะ แต่เราจะมาอธิบายกันก่อนนะว่า <coughs> ความหมายและความสำคัญของการตลาดและการผลิต เป็นยังไง มีเรื่องอะไรบ้างใน EP 1 นี้นะครับ เราก็เริ่มกันเลยเนาะ หน้าที่หลัก 5 ประการของพวกเรานะครับ ก็คือการหน้าที่การจัดการการผลิต จัดการการตลาด จัดการการเงิน บัญชีและระบบข่าวสาร เพื่อการจัดการ จัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ การตลาดในปัจจุบันเนี่ย นักการตลาดจะต้องไม่ยึดติดกับแนวคิดเก่าๆนะครับ ที่ว่าจะต้องทำมุ่งทำยอดขายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่การตลาดในความคิดใหม่เนี่ย จะต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้านักการตลาดสามารถจะเข้าใจความต้องการของลูกค้า พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดคุณค่ากับลูกค้า กำหนดราคาอย่างเหมาะสมตามความต้องการของลูกค้า มันเริ่มยากนะครับจะไปช้าๆเนอะจัดจำหน่ายได้ตามที่ลูกค้าต้องการ และส่งเสริมการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้สามารถขายผลิตภัณฑ์ได้อย่างง่ายดายนะครับ มีอะไรบ้างนะทวนอีกรอบนึง การตลาดนะครับ เข้าใจความต้องการลูกค้า พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดคุณค่า กับลูกค้ากำหนดราคาอย่างเหมาะสมตามความต้องการ จัดจำหน่ายได้ตามที่ต้องการ ตามที่ลูกค้าต้องการ ส่งเสริมการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่แหละครับ ทำให้สามารถขายผลิตภัณฑ์ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็อันนี้พี่ mark ไว้เนอะพี่ mark ไว้ พี่ mark สีฟ้าคือสั้นๆ สีเขียวก็คือยาวๆ ก็คือ นี่พูดถึงบิดาแห่ง การตลาดเนอะว่า ฟิลิปคอตเลอร์และแกรี่อาร์มสตรองเน้นไว้ว่าอะไรก็คือ ต้องคิดค้นนวัตกรรมใหม่และการผลิตสินค้าออกสู่ตลาดตามความต้องการของลูกค้า นักการบริหารนะครับ ธุรกิจอะถ้าแย่งกันทำมันจะแย่ครับแต่ถ้าเราทำแบบว่าเรานำโด่งขึ้นมาที่หนึ่งก่อนเราก็จะมีโอกาสเป็นที่หนึ่งได้ตลอดไปครับ ก็คือ มุ่งที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าและมีความรับผิดชอบต่อสังคม คำนึงถึงการทำกำไรให้กิจการ ก็อาจกล่าวได้ว่าประกอบด้วยคำหลักสี่คำในความหมายนะครับว่า คืออะไรมั่งคือความต้องการความสร้างความพึงพอใจความรับผิดชอบต่อสังคมและทำกำไรให้กับกิจการระดับที่เป็นที่พึงพอใจ กิจกรรมการตลาดซึ่งกิจกรรมการตลาดเนี่ยประกอบไปด้วยการซื้อขายการกระจายสินค้าไปช้าๆนะครับมันเยอะการขนส่ง การเก็บรักษา อำนวยความสะดวก จัดมาตรการมาตรฐานสินค้า จัดระดับสินค้า รับภาระเสี่ยงภัย การเงินสารสนเทศ วิจัย วางแผนดำเนินงานควบคุมทางการตลาดนะครับ อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนอะเอาสักวันละ5 นาทีจะได้ไม่เครียด นะบ๊ายบาย